สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน รุ่งเรืองจริงๆ และภาพที่เห็นนี้โหยขนลุกขนลุกนะครับ ที่บ้านเรามีเยอะทีเดียว แล้วเขาก็ตามกันมาครับ กุมาร กุมารทอง ถือถุงทองอีกด้วย ทองเหลืองเก่า ขอบคุณคนดังใจดีมอบให้มานะครับ อาจารย์เสือคนดังเมืองเพชร คนที่อาจารย์เขาเท่จริงๆครับ และใจดี ใจดีจริงๆ รู้เรื่องพระเครื่องมากมาย แนะนำบอกพี่แอด บอกให้ดู พระสมเด็จพระเหรียญ เครื่องรางของขลังต่างๆมากมาย โอ้โห ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณจากใจรายการทั่วไทยไปกับพี่แอดครับ รายการเราก็เน้นเน้นเน้นมากๆ ก็คือบูชาด้วยใจด้วยความศรัทธาศึกษากันไปนะครับ และบูชาด้วยพุทธบารมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ครับกุมารทอง ถือถุงทองอีกด้วย ทองเหลืองเก่า เรียกว่าได้มาโดยความศักดิ์สิทธิ์ ได้มาโดยมูเตลู ได้มาโดยความรู้สึกว่ากุมารทองจะกุมารทองจะมาอยู่ที่บ้านเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก นี่แหละครับ ถ้าใครบ้านใครได้มีบูชา มีไว้จะมีไว้จะพบกับ สิ่ง แปลกๆ <laughs> และเรื่องราว ปาฏิหาริย์โชคลาภอื่นๆอีกมากมาย สำหรับกุมารทององค์นี้ สุดยอดทีเดียว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ขอบคุณขอบคุณเรื่องราวดีๆกับกุมารทององค์นี้องค์นี้ หลายๆท่านเห็นแล้วชอบแน่ๆทีเดียว ของแท้ของแท้ของแท้ขอได้ไหว้รับของจริง มีปาฏิหาริย์จริงๆเห็นแล้วชอบชอบจริงๆขอบคุณ ขอบคุณคนดังใจดีมอบให้มานะครับ ถูกใจ พ่อแม่พี่น้อง ถูกใจเพื่อนๆถูกใจ ทุกท่าน กุมารทองจะมาอยู่ที่บ้านเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก
พมโนจะ เสยยทีตังทิโตจะสุรโขจะ เทวเสโถจะเทวปุญญโต เอเตจตารโรเทเวตามหา
ปลอดภัยและศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวทั่วไทยจริงๆ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยทุกท่าน ครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสคริปต์ครับพูดจากใจออกมา ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ